วันนี้สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับน้องแก้ว น้องแก้วเป็นผู้พิการที่มีความตั้งใจในการเขาเรียกว่าประดิษฐ์นะครับ ดอกไม้เพื่อจำหน่ายเพื่อดูแลตัวเองนะครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เรามีภารกิจในการดูแลผู้พิการด้วยนะครับ ให้คนพิการเราเนี่ยสามารถมีอาชีพนะครับ แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วเขาก็จะมีความสุขในการดำรงชีวิตนะครับ วันนี้เราไปดูกันมาให้กำลังใจน้องแก้วกันครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยน้องแก้วเป็นคนพิการประเภทไหนครับ
เป็นประเภทโปลิโอ
อ๋อเป็นประเภททางการเคลื่อนไหวเนาะ
มีรายได้เสริมคือคนพิการบัตรคนพิการ
ครับก็คือเรามีรายได้จากทางตรงนี้เป็นหลักเลยไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นหลักเลยใช่
ปกติเราขายวันไหนบ้าง
แน่นอนก็คือวันอังคารกับวันพฤหัส2วัน
เวลาเราซื้อของอย่างเงี้ยเราซื้อที่ไหนอะไรยังไงอะครับ
เขาจ้างพี่วินไปซื้อให้แถวเยาวราชค่ะ
ไปซื้อที่เยาวราชเราลงทุนเยอะไหมเดือนหนึ่งในการซื้อของ
มันลงทุนตรงที่ว่าเสียค่าจ้างอะค่ะค่าจ้างจะเยอะ
อืม ค่าจ้างนี่คือ
จ้างไปซื้อให้เราใช่ค่ะ
อ๋อจ้างไปซื้อให้เราอ๋อ
ใช่ครับอาจารย์
ใช่
ก็คือน้องน้องเขาเนี่ยก็จะมีจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะครับแล้วก็จะมีค่าของด้วยใช่ไหมที่เราไปซื้อมี
ใช่ ใช่ค่ะค่าไหมพรมม้วนเมื่อก่อนม้วนหนึ่งก็ไม่แพงตอนนี้ม้วนราคาขึ้น
อืม อืม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราได้ความรู้ในการ
อ๋อดูในยูทูบค่ะ
ทำดอกไม้ประดิษฐ์เนี้ยมาจากไหนนะครับ
ตอนแรกก็ ถักเป็นผ้าปูโต๊ะตอนอยู่ประชาสงเคราะห์เขาสอน
ครับ ครับ
ถักเป็นมีพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วคราวนี้เราก็อยากทำอย่างอื่นมั่งเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะแบบอยากให้เราถักหลากหลาย ใช่
อืม
มีหลากหลายเราก็เลยหาในกูเกิลน่ะค่ะเขาจะมีสอน
อ๋อเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วย
อืม
ใช่เรียนรู้ด้วยตัว
ใช่ครับ
อ๋อดีจัง
เอง
อืม
ช่วงนี้อย่างเช่นช่วงฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยน้องเขาจะมีปัญหาเรื่องของการค้าขายมาก
ครับ อืม อืม
เพราะว่าวันหนึ่งอาจจะขายได้ไม่เยอะ
ใช่
ครับ
สภาเราเองก็เห็นถึงตรงนี้ว่าน้องเขามีความจำเป็นในการดูแลครอบครัวและตัวเองด้วย
อืม
นะครับก็วันนี้เลยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
ครับ
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็เลยมาเป็นกำลังใจให้น้องแก้วด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าเข้าใจดีว่าการประกอบอาชีพมันมีข้อจำกัด
ค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะน้องอยู่ที่กลางแจ้งตลอด
อืม
แล้ววันไหนที่ฝนตกเนี่ยน้องเขาจะขายไม่ได้เลย
ครับ
อาจจะลำบาก
เนี่ยครับ
อืม
เวลาฝนตกคือมาแล้วแบบว่าเปียกก็แบบยังไงอะแบบเกรงใจพี่ยามเขาเราเข็นเราขึ้นอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อเปียกอ๋อ
เกรงใจเขา
ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญนะครับ มาร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์ หรือสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ สามารถติดต่อข้อมูลต่างๆนะครับ ในเบอร์โทรศัพท์ สามารถประสานงานในช่องทางต่างๆ ได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนกันนะครับ